ใหม่ยาสีฟันซิสเทมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิซูบิชิมิราจ นีเวียเมน Total Anti Acne Oil Control Cooling Mud Foam The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้ ในวันนี้ทีมงานขอทำตามสัญญาที่ได้ให้กับคุณผู้ชมไว้ โดยเราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ The Next Crescendo ทั้ง ห้า คนสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตบนเวที Big Mountain การปรับเปลี่ยนลุคของหนุ่มสาวทั้ง ห้า คนนี้ เรามากันที่ร้านชลาชนสยามเซ็นเตอร์นี่เองค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่าก่อนทำและหลังทำน้องๆแต่ละคนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน
อ่าเดี๋ยวพี่จะตัดผมออกก่อน ตัดช่วงปลาย เพราะว่าเดี๋ยวตัดไอ้ที่เสีย เดี๋ยวจะทำ construct ดีไหม แล้วทำสีสดๆลุกก็น่าจะเหมาะเนาะ
โอ้โห ตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ชื่อว่าทรง construct นะคะ จะเป็นมี layer แบบว่ามีเอ่อเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำสีด้วยทำไฮไลท์ด้วยนะคะ ก็ ชอบมากๆค่ะ ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
คือตอนนี้หัวเรามันดูโต คือมันทีมันต้องซอยไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วยว่าตรงไหนที่มันมันโอเคเข้ากับหน้าเรา
มาปรับลุคครับกันที่ชลาชนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ ก็คือตอนแรกนี่มาแบบว่าทรงผมยังยังยังไม่เป็นทรงขนาดนี้ ตอนนี้เหมือนพี่เขาก็จัดทรงให้เราเหมือนมีทรงชัดเจนขึ้นนะครับ วันนี้ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นครับ
ถ้าทำสีพี่คงไม่ได้ทำทั้งทั้งศีรษะ คืออยากพี่อยากจะมีอารมณ์แบบว่าเหมือนเหมือนป้ายสีในผมอะไรอย่างเงี้ย ป้ายสักเส้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าให้มันเป็นบลอนด์อะ บลอนด์ เพราะว่าผิวเขาเข้ม ให้เป็นบลอนด์ให้มันเป็นอารมณ์แบบว่าร็อกอะ
ตอนแรกผมค่อนข้างยาวมากก็ตัดออกสักหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ จะได้เบาๆหัวหน่อยรู้สึกเปลี่ยนครับเพราะว่าหัวขาวเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เหมือนนึกถึงพวกเรื่อง X-Men หรือว่าฟงหวินอะไรอย่างเงี้ย
คือดัดให้ผมเขามี volume เนี้ยคือเวลาเซ็ตแล้วมันจะแบบมันจะมี volume มากด้วยแบบเป็นนักร้องมันก็ดูมันก็ดูเข้ากันด้วยแต่เขาก็สามารถที่จะปรับสีให้ให้เขาได้แต่ว่าสีก็คือเฉดให้มันเข้ากับผิว
หน้าตาจะดูอินเตอร์ขึ้น
อืมเพราะไม่งั้นเขาจะดูจืดหมดเลย
ไม่ได้ไกลจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรู้สึกค่อนข้างมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมาถูกทางแล้วพี่ๆที่ร้านชลาชนก็ช่วยทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับก็รู้สึกดีใจครับมั่นใจมากๆครับ
จิวเนี่ยจริงๆทรงอ่ะเขาโอเคนะถ้าเกิดแบบว่า แต่หน้าเขาดูจืดให้เขามีมีสี มีสีที่ผมอ่ะน่าจะน่าจะช่วยให้เขาดูแบบ ดูไม่จืดไปอะไรเงี้ยลงเป็นเฉดไอ้นี่ก็ได้ลงเป็นเป็นที่บอกว่า copper ก็ได้เขาจะได้ดูมีซิด
ก่อนที่จะทำเนี่ยก็คือลุคบ้านๆมากฮะลุคเป็นหนุ่มออฟฟิศมากๆเป็นพี่ชายวุ้นฮะแต่ว่าคราวนี้ก็คือว่าเราจะปรับ ลุคให้เก๋ขึ้นเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้เข้ากับแนว funky rock ของ Crescendo ฮะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนลุคมาแล้ว
ครับวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ปาริโอครับ
ผมเห็น รอยยิ้มจากคนบางกลุ่มนะนั่นหมายถึงว่าพวกเขาจำพวกเราได้นะฮะ